ตัวใหม่ดีกว่าตัวหนักเป็นตัวหนักใช่ไหมหรือใช่ครับก็2ตัวนี้เป็นเป็นตัวเรื่องการควบคุมน้ําหนักนะครับตัวแรกเลยเป็นเป็นเหมือนตัวเปิดลงก่อนตัวอามาโดไฟเบอร์เนี่ยเป็นแบบชงนะครับคือปัญหาของคนเราทุกวันนี้เนี่ยไปแก้ผิดจุดบางทีไปแห่ลดเลยลดลดลดจริงๆแล้วมันมีปัจจัยอย่างหนึ่งคือจากอาหารหรือว่าไขมันสะสมตามทางเดินอาหารเนี่ยเรายังเยอะอยู่มันเลยเกิดปัญหาว่าบางคนผอมยากผอมยากในที่นี้คือออกกําลังกายแทบตายอดอาหารแทบตายลงแค่ครึ่งโลเพราะว่า แต่ว่าบางคนเนี่ยกินอาหารากินไอติมถ้วยเดียวน้ําหนักขึ้นโล2โลอ้วนง่ายเพราะว่าเพราะว่ากากอาหารที่มันสะสมอยู่ตามทางเดินอาหารเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าคอยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมไปเรื่อยๆ <c oughs> คือถึงแม้ว่าอดอาหารไปแต่มีกากอาหารเนียเยอะอยู่ก็ยังดูดซึมก็ยังอ้วนได้อยูออ่แต่ว่าเมลอดไฟเบอร์เนี่ยจะดีท็อกให้พวกนี้ออกมาหมดเลยงั้นประเด็นนันคือต้องให้กากอาหารออกให้เยอะที่สุดใช่แล้วอันนี้สําคัญครับคือต้องให้ออกก่อนออกปุ๊บเสร็จแล้วก็คือทีนี้ก็ลดง่ายแหละ <ม>แล้วเวลาเรากินไรระบบขับถ่ายเราก็จะดีขึ้นแล้วตัวนี้เนี่ยทำมาจากเป็นผักสีม่วงเป็นออแกนิกทุกอย่างนะครับแล้วก็หนึ่งซองเนี่ยเปรียบได้กับเหมือนการกินผัก350กรัมเห็นว่าตัวเองเป็นหนูทดลองด้วยใช่แล้วงงตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าหลายๆหลายๆเจ้าหรือว่าลูกค้าหลายๆคนจะมองว่าเอ้ยบางทีเอาคนที่หุ่นสวยมาแล้วมาบอกว่าเนี่ยพร้อมเราบางทีไม่เชื่อนะครับคือผมก็เลยบอกว่า,อ,าอัพน้ําหนักตัวเอง7กิโล ขึ้นมาเป็น67หมายถึงยอม,ยยอ,มอ้วนยองนยฮะกินกินแล้วก็ไม่ออกกาลังกายเลยแล้วก็ลดให้ดูจริงๆตอนนี้เนี่ยเดือนหนึ่งผมลดไปแล้ว4โลใช่แต่ว่าก็คือกินประกอบกันไอ้ตัวอ m a ์มาโดไฟเบอร์ปุ๊บทำให้เราผอมง่ายปุ๊บก็จะมีไอ้ตัวแคปซูลที่เป็นกล่องส้มเนี่ยอามาโดเอสนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่อคอยเผาผลาญไขมันส่วนเกินปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานวิธีการกินก็คือกินก่อนนอน กินปุ๊บตอนนอนปุ๊บอ่าพวกไขมันส่วนเกินเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานตื่นมาพุงใหญ่สดชื่นนี่พุงใหญ่เหมือนกันนะเจนอ้วนมากกว่าที่ฉันไปเจอใช่อ้วนมากผมถอดเสื้อกลางเวทีเลยทำไมมันพังเพราะอะไรกินเยอะหรืออะไรเป็นเป็นเรื่องการอัพน้ําหนักเพื่อพิสูจน์ให้ด้วยครับใช่คุณกว่าจะตัดสินใจว่าเฮ้ยอันนี้แหละคืออีกตัวที่คุณจะทําเนี่ยครับ นานมากก็มา <cul> ลองกับต, <S an> ตัวเองนานน,นานเหมือนกันเพราะว่าจริงๆนวตัวนี้ผมต้องปรึกษาคุณหมอด้วยนะครับตัวนี้จะมีมีนายแพทย์เพิ่มสักคอยดูแลอยู่ นะครับก็จะดูว่าตัวไหนที่มันไม่ได้แบบขับถ่ายจนมันเกินไปเพราะผมเคยมีประสบการณ์ไปกินแบบว่าที่ถ่ายมันเยอะๆเนี่ยเสียงเกงในไปหลายตัวมากคือมันอั้นไม่อยู่ฮะเออแต่ตัวนี้คือมันมันมันแค่ถ่ายล้วนๆสบายๆตอนนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือระบบขับถ่ายจะไม่ค่อยดีชตัวนี้มันจะไปช่วยปรับสมดุลตัวนี้สมดุลคือพอกินปุ๊บหลังนับไปเลยฮะหลัง8ดชั่วโมงขับถ่ายเป็นเวลา แล้วก็ท้องไม่เสียไม่บิดด้วยถ่ายลว้นลวนๆถ่ายแล้วมันจะถ่ายเยอะกว่าปกติบางคนนี่พูดว่าแบบเหมือนเต็มคอหาน่ะค,คือมันมันจะเยอะมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเออบางทีมันในร่างกายเนี่ยเรามีจากอาหารเยอะจริงๆนะครับ